คุณทนายรัชพลได้ออกคลิปว่าได้ย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งต่อเต่าเรียบร้อยโรงเรียนกกอกแล้วค่ะแต่ยืนยันว่าจะไม่ขอแฉลงพลนะคะ ก่อนที่จะมาชมคลิปของคุณทนายรัชพลช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอกดให้ครอบทุกคนเลยนะคะแล้วเรามาฟังว่าทนายรัชพลนั้นย้ายฝั่งไปแล้วย้ายไปอยู่กับใครคะขอเชิญรับชมรับฟังค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะเปิดใจเลยนะฮะว่าผมต้อง ย้ายไปอยู่ฝั่งต่อเต่านะครับเป็นความจําเป็นนะฮะแล้วก็ด้วยการตัดสินใจแล้วนะครับผมก็คิดว่าฝั่งต่อเต่าเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าหลายคนนะฮะถ้ามาดูแค่หัวข้อเนี่ยก็อาจจะด่าแล้วนะครับยังไม่ได้เข้ามาดูในคลิปนะครับก็คงจะด่าว่าทําไมผมถึงย้ายฝั่งนะครับทั้งที่ก็อยู่ฝั่งลุงพลมานานนะครับ แต่ว่าทำไมอยู่ๆย้ายฝั่งแล้วเป็นทนายความเนี่ยทำแบบนี้ได้หรอแต่ว่าผมก็ตัดสินใจแล้วอะนะครับหรือว่าหลายคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเลยก็ตามนะครับผมก็อาจจะตำหนิผมได้เช่นเดียวกันนะครับว่าทำไมผมถึงเหมือนกับว่าอยู่กับลุงพลมานานเนี่ยแล้วทำไมไปหักหลังลุงพลแล้วจะมีการแฉหรือเปล่านะครับ ็ต้องบอกตามตรงว่าไอ้เรื่องแร์นี่ครับผมคงไม่ทำหรอกนะครับเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าผมจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งไหนๆก็ตามนะครับไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่เอามาแฉนะครับผมแต่เหตุผลที่ผมอยากจะคุยในวันนี้นะครับที่ผมย้ายฝั่งเนี่ยเพราะว่าลุงพลเนี่ยครับแกพูดเองนะว่าแกก็เป็นคนไม่ได้แบบว่า นิ่มๆเหมือนที่เห็นออกไปนะครับปรากฏตามสื่อนะครับแกก็บอกว่าแกก็เป็นคนผงผางนะครับเป็นคนชัดเจนนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งต่อแล้วเนี่ยผมว่าฝั่งต่อก็ชัดเจนนะฮะแต่เขาไม่ได้ผงผางนะครับเวลามีอะไรเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยคพูดจานะฮะ ผมก็ดูแล้วอะถ้าให้เชียร์ระหว่างลุงพลกับฝั่งตอเนี่ยผมเชียร์ฝั่งต่อมากกว่านะครับเพราะว่า<笑><笑>เพราะว่าป้าแตนเนี่ยแกก็พูดนิ่มๆนะครับเวลามีอะไรเนี่ยแกก็พูดนิ่มๆนะครับเวลาจะด่าใครแกก็นิ่มๆนะครับตเต่าก็คือป้าแตนเนี่ยแหละนะฮะป้าแตนแกก็อยู่เบื้องหลังลุงพลมาตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าผมจะเชียร์ลุงพล หรือว่าเชียร์ป้าแตนก็ตามนะครับคือทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เป็นความสําเร็จของลุงพลนะถึงแม้ว่าผมจะเชียร์ป้าแตนเยอะไปหน่อยนะครับไม่ได้เชียร์ลุงพลเนี่ยแต่ว่าป้าแตนเนี่ยก็อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของลุงพลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินทนายรัชพลย้ายไปอยู่ฝั่งป้าแตนนี่เองไม่ใช่อื่นไกลหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ